สวัสดีครับ วันนี้ DIY KASET นะครับ จะมาแนะนำเรื่องการประกอบชุด คอนโดผักหมักปุ๋ยนะครับ ซึ่งหลายท่านก็ ประกอบแล้วไม่ถูกนะครับ ซึ่งอย่างเช่นแบบนี้ครับ อันนี้คือประกอบไม่ถูกขาจะหุบเข้า ที่ถูกต้องคือต้องเป็นอย่างนี้ครับนะครับ ขาจะตรงอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการที่นะครับถูกต้องและไม่ถูกต้องให้ดูเดี๋ยวกล้องมาดูใกล้ๆนะครับ ท่านได้รับชุดปลูกผักไปนะครับ ก็จะมี อันนี้คือกระมังที่ใช้รองนะครับน้ำอันนี้เป็นห่วงวงกลมนะครับ ที่เราใช้ยึดกับขาตั้ง จะมีอันนี้ให้ แล้วจะมีขาตั้ง นี่ขาตั้งอย่างนี้นะครับ ขาตั้งสี่ขา นะครับ ตรงนี้เราจะเชื่อมเหล็กเอาไว้ นะครับ เพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับ เข้าไปก็จะเป็นที่คั่นเอาไว้ นะครับ อันนี้จะเป็นท่อหมักปุ๋ยที่เราใช้เศษอาหารเศษใบไม้ที่เราหมักแล้วก็เอาไส้เดือนใส่ตรงนี้ ช่วยย่อยอาหารแล้วก็เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเรา ตรงนี้เราจะใส่ดินปลูกนะครับ ในข้างๆเนี่ยจะสามารถปลูกผักได้ถึง 34 ต้นหรือ 34 ช่องปลูก นะครับ เราจะใส่ 34 ชนิด หรือว่าอาจจะใส่ชนิดเดียวก็แล้วแต่เราชอบนะครับ ข้างบนนี้ก็จะได้ประมาณ 6 ถ้าผักที่กอไม่ใหญ่มากก็ได้ถึง 6 ถ้า ที่เป็นผักที่เป็นกอใหญ่ๆอย่างมัตเตอร์เฮดก็อาจจะได้ 4 ก็จะได้ประมาณ 38-40 ต้นนะครับ วิธีการนะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ตรงน็อต นะครับ วิธีการที่ถูกต้องนะครับ ถ้าจะให้ขาตรงอย่างนี้น็อตต้องอยู่ข้างบน นะครับ อยู่ข้างบน นะครับ ห่วง วงกลมนี้นะครับ ถ้าเราเอาอยู่ข้างล่าง เห็นไหมครับ อยู่ใต้น็อตอยู่ใต้ห่วง อย่างนี้ ขาจะหุบเข้า ซึ่งอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ว่าวิธีการที่ไม่ถูกต้องที่น็อตอยู่ข้างล่างเป็นยังไง เหมือนตรงนี้นะครับในน็อตอยู่ข้างล่างห่วงอย่างนี้นะครับ สมมติว่าเราประกอบขาเข้าไป ประกอบสี่ขา ประกอบ ขาที่สอง ขาที่สาม ปกติต้องหมุนให้แน่นนะครับ ถ้าหมุนไม่แน่นจะไหลหลุดนะยึดให้แน่นดีกว่านะครับ อันนี้ก็ ยึดให้แน่น ทั้งสี่ขา เสร็จแล้วก็ นะครับตั้งขึ้น เห็นไหมครับ มันจะหกเข้าอย่างนี้ นะครับ ขาก็จะไม่ค่อยตรงนะครับขาก็ไม่ค่อยตรงดูแล้วจะหกเข้า นะครับ ง่ายๆเวลาเราใส่ ก็จะดูออกเลยว่ามันไม่ถูกนะครับ ใส่ไม่ถูก เนาะ ทีนี้ที่ถูกต้อง นะครับ ก็คือ ที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็ต้องเอา น็อตขึ้นข้างบน นะครับ อย่างนี้ ต้องอย่างนี้ นะครับ ให้น็อตอยู่ข้างบนห่วง อันนี้คือห่วงน็อตแล้วก็ใส่เข้าไป นะครับใส่เข้าไป ยืด อันนี้ใส่เข้าไป แล้วก็ยึดให้แน่น สำคัญตรงนี้อย่าลืมนะครับ ต้องเอาเข้าไปด้านนี้นะครับ ให้รอยเชื่อมอยู่ข้างล่าง รอยเชื่อมที่เป็นจุดๆนะครับ จุดรอยเชื่อม เหล็กนะครับ อยู่ข้างล่าง อันนี้ต้องอยู่ข้างบน เห็นไหมครับ เวลาเราตั้งจะไม่เอียงถ้าใส่ถูกนะครับ แล้วก็ใส่ถังเข้าไป ให้เหล็กให้อยู่ระหว่าง รอยเจาะนี่นะครับเหล็กต้องอยู่ตรงนี้ อันนี้ ก็เรียบร้อยเราก็ใส่ดินปลูกนะครับ2กระสอบประมาณ2กระสอบประมาณ60กิโลถ้ากระสอบละ30กิโล แล้วก็เอาต้นไม้ที่เราเพาะกล้าไว้มาใส่ตรงช่องนี้ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็ใส่เศษอาหารใบไม้ไส้เดือนได้สำหรับ นะครับ เป็นที่หมักปุ๋ยของเรา แล้วก็เอากะละมังที่ให้ไปมาลอง น้ำที่เราลด3ลิตรเนี่ยก็จะลดได้ประมาณ40ต้น แล้วก็ลองเสร็จแล้วก็กลับขึ้นไปลดใหม่ นะครับลดใหม่แล้วก็ลองเอาใหม่นะครับ ซึ่งน้ำตรงนี้ก็เป็นน้ำของไส้เดือนด้วยน้ำที่เหลือจากการลดต้นไม้ แล้วก็สามารถเอากลับมาลดจนกว่าน้ำจะแห้ง แล้วก็เติมใหม่นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการประกอบนะครับ ชุดคอนโดผักปุ๋ย ชุดปลูกผักแนวตั้งนะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่นะครับสำหรับคนเมือง ที่พื้นที่น้อยขอบคุณมากครับที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ